สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 108thailand.com ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาให้ ดูในเรื่องของ ไมโครโฟนที่ใช้กับ โทรศัพท์มือถือ เวลาที่เราเอามาถ่ายคลิป หรือมาทำรีวิวงานต่างๆ ก็คิดว่าในปัจจุบันเนี่ยนะ ทุกคนก็หันมาใช้โทรศัพท์มือถือกันเยอะขึ้น แล้วก็เอามาใช้เป็นสื่อมัลติมีเดียในการไม่ว่าจะเป็นการส่งงานหรือ present งานตามบริษัทห้างร้านโรงงานอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่ง YouTube หรือจะเอาไปหากินในเรื่องของ เอาลงคลิปแล้วก็ ขายสินค้าอะไรประมาณนี้จะให้ดูว่ามันจะมีอะไรที่ มันใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินแพงๆนะครับ อันนี้เป็นไมค์ไร้สายก็ราคาหลักร้อยเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดู ไมโครโฟนที่เป็นแบบสายนะครับ ก็เห็นบ่นกันว่า ไม่มีเงินซื้อไอ้เรื่องของอุปกรณ์ราคาแพงๆ ไอ้ตัวเนี้ย ในแอปหลักๆ200กว่าบาท เดี๋ยวนะหมดข้ออ้างแล้วนะส่วนไอ้ขาตั้งที่อยู่ตรงเนี้ย199ส่วนตัวนี้เป็น มันจะมีตัวช่วงนั้นมันมีแอปที่ร้องคาราโอเกะได้ทั่วโลก ผมก็ชอบเอาไป ทดสอบกับโปรแกรมคาราโอเกะ แอปอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ ซึ่งเจ้าไมโครโฟนแบบมีสายตัวนี้มันก็จะสั้นมันก็จะ ไม่ยาวเหมือนของโบย่างก็จะมีกล่องใส่มาแบบนี้ด้วย ซึ่ง แต่เสียงที่ได้อยู่ในตอนนี้ก็คือเป็นของ ไอ้ไร้สายตัวนี้นะ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านหนึ่งคือจะเป็นไมโครโฟนด้านหนึ่งจะเป็นหูฟังแบบนี้นะครับ ราคาก็ถูกมาก100 กว่าบาทเองเหมือนกัน ยาวประมาณ เมตร นิดๆประมาณนี้ฮะแล้วเดี๋ยวก็ จะเสียบแล้วก็ทดสอบเสียงให้ฟัง จะถอดแล้วนะ ปึ๊บ ก็เอาสายตัวนี้ไปใส่เป็นสาย ก็เป็นสายเป็นแจ็ค 3.5 นะครับก็เอาไปเสียบก็จะมีสายแบบนี้ข้อดีของไมค์ที่มีสายก็คือมันจะไม่ถูกคลื่นรบกวนเลยครับแล้วมันก็จะใช้งานได้โดยสมบูรณ์แบบในลักษณะที่เห็นอยู่เนี่ยแหละแล้วก็ราคาถูกด้วย สำหรับเด็กๆที่พยายามจะสร้างสื่อมัลติมีเดียลุงก็บอกว่า ขอบอกว่าสนับสนุนนะครับลองฝึกไปเรื่อยๆมันอาจจะเอาไปต่อยอดในการ ทำงานทำ หารายได้พิเศษหรือไม่พิเศษหรือแม้กระทั่งในการทำงานบริษัทใหญ่ๆเดี๋ยวนี้การ present มันก็ไม่ได้อยู่ในเรื่องของ เป็นระบบ โปรแกรมสำนักงานทั่วๆไปแล้วเดี๋ยวนี้เขาชอบการ present ในลักษณะเป็นวิดีโอลักษณะนี้แหละซึ่งมันจะชัดเจนแล้วก็อาจจะใส่ใน เอฟเฟกต์คำบรรยายอะไรไปในคลิปวิดีโอที่ลงประมาณนั้น ซึ่งก็น่าจะ เป็นทักษะที่ใช้ในการต่อยอดได้ดีกว่าแต่เชื่อว่าในอนาคตในการ ทำคลิปวิดีโอหรือการ ไลฟ์สดหรือการ present เนี่ยมันต้องมีอะไรที่ นอกเหนือจากนั้นอีกเพราะทุกวันนี้ โปรเจคเตอร์เป็นที่เป็นแบบพกพาเป็นก้อนเหลี่ยมๆเล็กๆแค่นี้ มันก็มีแล้วนะแล้วก็ต่อจากมือถือไปพกไปนั่งดูที่ไหนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้มาพิจารณา เด็กๆหรือน้องๆที่พยายามฝึกการตัดต่อวิดีโอก็ ไม่ต้องไปรบกวนคุณพ่อคุณแม่ให้ซื้อของราคาแพงๆนะครับ100 กว่าบาทก็ใช้ได้เสียงก็ออกมาประมาณนี้ละ ไม่จำเป็นนะมันอยู่ที่ วิธีการที่เราใช้บางทีเราก็ไม่ต้องไปตาม ยูทูบเบอร์ที่ ช่องที่เขารวยๆแล้วที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาก็ต้องเอาอุปกรณ์ที่มัน ง่ายที่สุดมันก็จะมีไมค์แบบ shotgun เป็นไมค์ที่แบบติดหัวกล้องอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นกล้อง DSLR จริงๆไม่จำเป็นเอามือถือก่อนและแม้กระทั่งคลิปนี้เองก็เป็นจากโทรศัพท์มือถือนะครับ สวัสดีครับลองดูนะครับและเดี๋ยวว่างจะหาลิงก์มาแปะไว้ให้นะครับว่าพิกัดของสินค้าทั้ง2ตัวมันอยู่ที่ไหนมันก็อยู่ในแอปยอดนิยมเนี่ยแหละเดี๋ยวนี้เดินหาตามห้างไม่ค่อยมีแล้วครับมัน หายากหายาก สวัสดีครับบ๊ายบาย